ครับผมสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีลำเก่าเหลือจากอาทิตย์ที่แล้วนะผมก็เดี๋ยวเราจะปั้นแล้วก็ลองลงเลยนะผมวันนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับผมวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้าๆทุกคนมาหมายคลองระพีพัฒน์นะผมคลองเป็นคลองใกล้บ้านเราเองนะผม ก็อย่างว่าเนาะเราออกมาพักผ่อนออกมาตกปลาก็อาจจะไปไหนไกลไม่ได้ วันเวลาพักน้อย ก็มาหาลุ้นมาหาอะไรแถวบ้านเรานี่แหละ โอเคครับผมก็ตีไม้แรกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นดูว่าไม้แรกจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ ป่ะ มาติดตามรับชมด้วยกันนะผมมาดู วันนี้เราจะหมานเราจะ เฮงหรือเปล่านะผม ไม้แรกก็ลงเป็นที่เรียบร้อย ไม้แรกแหกหมาน ไปลุ้นกันต่อ ครับทุกคน ผมก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทั้งหมดวันนี้ก็หกคันเหมือนเดิมผม ก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเน้นเป็นตะกร้อใหญ่ตะกร้อพวงนะผม สามคันร้อยตุดขนมปังนะผมสามคันนี้รอลุ้นแล้วก็อันนี้สามคันซ้ายเนี่ยจะตีแบบใกล้ๆเป็นตะกร้อวิ่งนะผม ชุดอุปกรณ์ตกปลานิลนะผม ก็เอามาลองดูเนาะเผื่อมัน เอ่อได้ลุ้นได้อะไรกันว่า ปลาข้างฝั่งทางกันนี้หรือว่าปลาข้างฝั่งโน้นจะกินดีกว่ากัน ยังไงก็ต้องอ่านเกมก็ต้องแบบศึกษาวิธีไปเรื่อยเนาะ เราลองดู คันกลาง เล่นนะผมนี่นี่นี่เป็นรุ่น ก็จะเป็นปลาเล็กอ๋อ <laughs> แต้มแรกเป็นอะไรที่ว่า แต้มแรกแหกหมานมาก ปลาก็ตัวเล็ก <laughs> แถมเกี่ยวข้างอีก <laughs> คันขวามือครับผม มีอาการดึงครับผมคันนี้จะเป็นตะกร้อพวงนะ ห้อยตูดขนมปังนะผม ตีไก่ตีฝั่งฝั่งนู้นครับ ผมก็จะตีสองระบบบบ ผมก็จะตีสองระบบนะครับผม ตีตะกอพวงแล้วก็ตะกอวิ่งตีใกล้กับตีไกลนะผม ลองดูซิอันนี้จะเป็นแต้มใหญ่ไหม โอ้กินแรง โอ้โหยังว่าอยู่ทำไมถึงกินแรงนะผมผมสายดึงแรงๆเลยครับผมแต่ก็ยังตัวไม่ใหญ่มากก็ถือว่าได้ลุ้นนะผม นี่ครับผมกินตะกร้อพวงนะปลา นี่กินตะกร้อพวงตีไกลแล้วผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นแต้มสองแต้มสามกันต่อเลยครับผม เหมือนกับคันที่เราตีนี้จะมาอีกแล้วนะผม เหมือนกับคันที่เราตีนี้จะมาอีกแล้วนะผม โอ้รู้สึกปลาจะกินไกลครับช่วงนี้ อ่าไม่อยู่ ดึงอย่างแรงเลยนะผมทุกคนแต่ไม่อยู่นะผมไม้นี้ไม่เป็นไรลุ้นกันต่อไป พอสายๆตอนแรกก็กะคิดว่าจะย้ายนะผมนี่ก็กะจะไม่ย้ายแล้วเพราะว่าปลาเริ่มเข้าแล้วเริ่มมีดึงแล้วเราก็รอต่อไปนะผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยคันคันกลางครับคันกลางคันกลางนี่เหมือนมีอาการเล่นอีกแล้วครับผมนี่นะครับผม เฮ้ย เอ๊ะสายหย่อนเดี๋ยวเช็คสายก่อนเช็คสายก่อน อยู่ไหมมัวแต่ก้มดูโทรศัพท์ หย่อนมากแล้ว เออไม่มีดึงเลยบูบูออกไปบูออกไป บูออกไป บูออกไปก่อน อืมลากเข้าในเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห แต่โอ้ เกี่ยวอะไรวะ อืม นี่ นี่ครับทุกคน คันกลางนี่เหมือนมีอาการเล่นอีกแล้วครับผมนี่นะครับผม สายหย่อนเดี๋ยวเช็คสายก่อนเช็คสายก่อน อยู่ไหมเราจะก้มดูโทรศัพท์ หย่อนมากแล้ว เออไม่มีดึงเลยบูบูออกไปบูออกไป บูออกไป บูไปก่อน อืมลากเข้าในเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ เริ่มเข้าแล้วผมฮ่ามัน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  มัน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  เฮ้ยเฮ้ยปลากินปลากินบูบูปลากิน มาบูมานี่ บูมา บูมาลุกลุกนี่นั่งนั่งรอรอรอ รอรอถ่ายตรงนี้รอคันนี้คันนี้รอรอแป๊บนึง ทุกคน คันนี้ครับผมคันที่เพิ่งตีไปนี่ อยู่ไหม น่าจะเป็นตะโกกนะผมอืม มีไซส์ไหม ยังยังครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ติดที่เดิมมา ครับผม ฮ่าฮ่ามาอีกหนึ่งแต้มครับผมตะโกกไซส์สวยๆแล้วผมมาอีกหนึ่งแต้มครับผมตะโกกไซส์สวยๆแล้วผมหมัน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  เหมือนมีอาการครับคันนี้ครับผม เหมือนมีอาการครับคันนี้ครับผม อันนี้ดึงครับผม ดึงเบาๆอยู่นะ เฮ้ยน่าจะสองคันเลยว่าไม่รู้ คันนี้ก่อนละกัน ฮ่าฮ่าสายสายเริ่มมีปลา มีตัวมาแล้วครับผม นี่ครับผม อืมเนาะตะโกกด้วยแรงดีด้วยครับผมทุกคน โอ้โหยกเลยครับผมยกดำเลยครับผม นี่ผมใสสวยๆแล้วผมมันมัน มีตัวดึงครับมีตัวดึง นี่นี่ นี่ครับผม นี่นี่มีดึงคันนี้นะครับ ว่ากำลังจะเปลี่ยนเหยื่ออีกแล้ว ครับผมอันนี้ตัวไม่ใหญ่มากครับผมเป็นปลาสร้อยนกเขาครับผม โอเคครับผมก็ถือว่าช่วงสายๆมาก็ยังถือว่าห่างๆตัวอยู่นะผม มันมันมัน ครับผมหมายตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณห้าแต้มได้ปลาตะโกกแล้วก็ ปลา สร้อยนกเขาแล้วทีนี้พอมาเที่ยงเนี่ยมันเริ่มเงียบเงียบมากจน จนไม่อยากนั่งต่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาซื้ออะไรกินด้วยพอดีไม่ได้ซื้ออะไรมารีบมาลงหมายแต่เช้าก็เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกินแล้วก็ไปหาหมายลงอีกสักหน่อยเนาะถ้ามีตัวมีแต้มก็จะได้ถ่ายให้พี่ๆน้าๆดูอีกกันสักรอบหนึ่งนะผมโอเคครับผมไปเก็บของย้ายหมาย ก็ขยับลงมาอีกหน่อยแล้วผมพอดีฝั่งตรงข้ามจะเป็นเซเว่น ถ้าพี่ๆเลยนะว่าตรงนี้ก็เขาเรียกว่าน่าจะเป็นปากคลองสามนะครับผม ปากคลองสามธัญญะครับผมเนี่ยครับผมตรงฝั่งทางโน้นจะเป็นเซเว่นพอดีจอดซื้อของแล้วเห็นร่มไม้แล้วก็ รู้สึกเส้นนี้ทั้งเส้นจะมีแต่นาๆพี่ๆนะๆนั่งตกกันอยู่นะผมพอดีเห็นร่มตรงนี้มันว่างก็เลยกะว่าจะมาลองสักชั่วโมงนึงตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วผมก็สักบ่ายสองโมงกว่าๆก็คิดว่าจะเก็บกลับบ้านแล้วผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานตรงหมายนี้กันนะผมว่าชั่วโมงกว่าๆจะมีแต้มมีตัวมาหรือเปล่านะผม ป่ะไปลุ้นด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งครับผม สวัสดีพี่ๆนะนะผม ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน หมายเปลี่ยนที่นั่งเลยนะผมก็มานั่งหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับผลสรุปไม่มีดึงไม่มีอะไรเลยนะครับผมลงมาข้างล่างนี่ ก็ สรุปว่าที่เราไปลงเมื่อเช้าเนี่ยโอเคกว่าแต่มันเงียบๆเราก็เลยอยากลองอยากเทสเนาะกระดานกลายเป็นว่าเสียเวลาเลยปลาที่เราย้ายไม่เข้าเลยครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะจบแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็มีปลาตะโกกพอดีผม เออวันนั้นขับรถแล้วลืมเก็บ ไอ้ทั้งไอ้ กระชังอ่ะพอดีได้ปลาตะเพียนอยู่สองตัวบ้างวันนั้นไปที่คลองที่ไหน รู้สึกจะไปคลองแถวข้างบนหน่อยคลองไปคลองแถวคลองสิบสามอ่ะ แล้ววันนั้นก็ถ่ายคลิปอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มันได้แค่สองแต้มปลาตะเพียนเล็กๆก็เลยไม่ได้เอาลงให้พี่ๆนาๆดูก็เก็บราวเก็บ คันเบ็ดเก็บอะไรหมดนี่แหละด้านลืมลืมกระชังโอ้ยเสียดายเลยวันนี้ก็เลยใส่ถังทีนี้ปลามันก็ตายเนาะเพราะว่ามันได้ตั้งแต่เช้าผมก็เลยเอาไปใส่ถังน้ำแข็งและ ก็เลยไม่ได้มีผลงานให้พี่ๆนาๆดูเลยครับผมคลิปนี้ก็ขอขอลาแค่นี้แล้วกันนะครับผมทริปหน้าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนไปนั่งลุ้นปลาที่ไหนกันก็ฝากติดตามฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน